สวัสดีครับ สอนสมัคร Line Officail Account ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนรับชมรับฟังฝากกดติดตามถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกช่องครับ ในส่วนสมาชิก VIP หรือท่านที่กำลังตามหาติวเตอร์นะครับ เบอร์โทรผมขึ้นหน้าจอด้านล่างเนี่ยนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่องเบอร์ True Wallet ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ยินดีที่จะเป็นเรือจ้างนะครับ มีทั้งแบบฟรีและแบบชำระเงินนะครับ ใครที่เรียนฟรีก็อย่าลืมกดติดตามแล้วไปดูใน playlist 2ในช่องของผมมีคลิปมากกว่า 500 คลิปนะครับ โอเค เริ่มต้นครับ เดี๋ยวคนใหม่จะตามไม่ทันนะครับ ให้คุณเข้ามาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับ ใน Line นะครับ เข้ามาใน Line ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนบัญชีตรงนี้นะครับ เข้ามาในตั้งค่าหัวข้อที่2คำว่าบัญชีครับ เข้าไปเพื่อที่จะตรงนี้นะ ลงทะเบียนอีเมล คลิกลงทะเบียนและรหัส ผมจะฝากคลิปที่เกี่ยวข้องไว้ในตัว i มุมขวาเพื่อไม่เว่นเวอร์ไปอย่างรวดเร็วตรงตามประเด็นในหัวข้อวันนี้ก็คือสมัคร Line Officail Account ในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าก็ส่งคุณมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนมือใหม่นะครับ ก็ทำตามเงื่อนไขสมัคร Gmail ขออภัยเขาเรียกว่าลงทะเบียนอีเมลใน Line ในส่วนสมัคร Gmail เดี๋ยวจะฝากไว้ในตัว i มุมขวาเช่นเดียวกันนะครับ สมัครอีเมลไม่ใช้เบอร์โทร มันเชื่อมโยงมันพ่วงกันเยอะแยะเลยคุณผู้ฟังนะครับ ต้องขออภัยนะครับ บางครั้งในบางเนื้อหามันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นลงทะเบียนอีเมลนะครับ อีกคลิปหนึ่งในส่วนสมัคร Gmail ก็อีกคลิปหนึ่งในตัว i มุมขวานะครับ กดไปดูแล้วกันอ่ะจบนะครับ เคลียร์ผ่านนะสำหรับเรื่องนี้เมื่อเรียบร้อยแล้ว ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วให้เข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วพิมพ์แค่นี้ครับ www.linebiz.com นี่ฮะ linebiz.com นะครับ นี่คือช่องทางที่จะเข้าไปสร้างบัญชีนะครับ นี่คือช่องทางสร้างบัญชีอีกเว็บหนึ่งนะครับ ช่องทางในการลงชื่อเข้าใช้ Line Officail Account แบบด่วนๆ คือ manager.line.biz นี่คือช่องทางการนี่ฮะ manager.line.biz คือเข้าใช้งาน Line Officail Account แบบด่วนๆ แต่ไม่สับสนนะครับ ในส่วน www.linebiz.com เนี่ยคือสร้างบัญชีนะครับ สร้างบัญชี Line OA นั่นเองครับ อ่ะ ลุยกันเลย สร้างยังไงเลื่อนลงไปด้านล่าง Line Account Connect เนี่ยนะครับ คลิกดูเพิ่มเติม เลื่อนลงไปครับ นี่ฮะ ให้คุณคลิกสร้างบัญชีทั่วไปนะครับ ตรงนี้ จากนั้นครับ นี่ครับ Account Name คุณจะใส่อะไรก็ได้นะครับ อีเมล แล้วแต่นะครับ คุณจะใช้อีเมลที่ลงทะเบียนไว้หรือว่าอีเมลอื่นๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหานะ ชื่อบริษัท คุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วเลือกชนิดของ ธุรกิจของคุณนะครับ เลือกอะไรก็ได้ครับ เขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ เว็บไซต์และบล็อกแล้วกันนะครับ ในส่วนย่อยก็เลือกเนี่ยฮะ เว็บไซต์และบล็อกอื่นๆ ครับ เขาไม่ซีเรียสนะครับในส่วนนี้ สิ่งที่จะซีเรียสนะครับ account name นะครับ ตรงนี้ถ้ามันยาวเกินไปมันจะไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็แก้ให้มันสั้น และหัวข้อตรงนี้ถ้ามีคำว่า Line แบบนี้นะครับ ชื่อเต็มลิขสิทธิ์ของเขาเขาไม่ผ่านให้ลบ การันออกไปเนี่ยนะครับ ถ้าคุณมีข้อความเกี่ยวกับ Line นะครับ ก็จะผ่านได้นะฮะเนี่ยคลิก continue ได้เลย ครับ แล้วเช็คดูนะครับ ทีนี้เลื่อนลงไปด้านล่างครับ เช็คดูอ่ะตรงนี้นะครับ submit ยอมรับไปเลย นะครับ โอเค ขั้นตอนที่ 3 ครับ นี่ฮะ เขาบอกว่าโอเค เรียบร้อยแล้ว ก็คลิก go to Line Officail Account Manager ครับ ก็จะเชื่อมโยงเข้าไปหน้านี้บัญชีที่เพิ่งสร้างล่าสุดนะครับ เช็คดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ ชื่อเงินออนไลน์ นะครับ ที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้ บัญชีอื่นๆก็ประมาณนี้ครับ มีบัญชีอะไรบ้าง คุณสามารถรับสร้างบัญชีให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ รับงานออนไลน์นี่คืองานออนไลน์ของจริงนะครับ สร้างหน้าเพจให้คนอื่นปรับแต่งเรียนรู้ได้ในช่องของผมนะครับ แล้วไปทำเงิน รับจ้างเปิดเพจ ดูแลเพจเนี่ยคือหน้าเพจไลน์ฮะ ติดตั้ง Rich Menu Rich Video Message สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ คุณออกแบบวางแผนการตลาดรับงานออนไลน์ คือผมรับงานไง ผมจึงแนะนำคุณนะครับ ไม่หวงวิชานะครับ ผมมี ของฟรีในช่อง แต่ใครต้องการเรียนกับผมเพื่อไปรับงานต่อเนี่ย ผมก็เปิดสอน 1,900ได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ การเรียนเนี่ยคือเรียนแบบโลกกว้างนะครับ 1,900 ในโปรนี้ถ้าในอนาคตมันขึ้นราคาก็อย่าว่ากัน เพราะว่าปัจจุบันนี้ปี 63 ราคาที่ 1,900 บาท Line Officail Account YouTube Facebook Google Ad นะครับรองรับ รวมไปถึง Facebook Ad สิ่งเหล่านี้สามารถปรึกษาและเรียนรู้กันได้นะครับ เบอร์โทรผมขึ้นหน้าจอสำหรับใครที่ เริ่มต้นอยากจะหางานออนไลน์ อยากมีทักษะ skill ต่างๆ เหล่านี้นะครับ นี่คือ ช่องทาง แนะนำนะครับ ใครต้องการอาชีพออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมยินดีที่จะเป็นติวเตอร์ให้กับคุณนั่นเองนะครับ นี่คือ หลายคนนะครับ ปัญหาคือไม่รู้จะสร้าง บัญชีขึ้นมายังไงนะครับ มือถือก็บางครั้งมันก็ ล็อกอินไลน์ไม่ผ่านอะไรต่างๆ มีปัญหาเยอะแยะก็ ใช้วิธีการนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีบัญชีไลน์ ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนไลน์เรียบร้อยแล้วมีเบอร์โทรก็สามารถที่จะล็อกอินในคอมพิวเตอร์ ครับ เพราะมันไม่มีการยืนยันเบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนล็อกอินบัญชี ใน Line Officail Account นะครับ สามารถล็อกอิน ในคอมพิวเตอร์ได้ง่ายๆนะครับ